นี่ลูกค้า
โอเค มาค่ะ
ลายสก๊อตก่อนเลยข้างๆสวยมาก
ช่วงนี้จะติดกันนะคะจะเป็นหนี้ด้วยกันแล้วก็เราจะรวยด้วยกัน นี่ค่ะลูกค้าสวยมากนะคะใครจะเอากิฟที่รีวิวแจ้งได้เลยนะคะวันนี้อยากใจดีอ่ะให้ราคาแบบว่า
ลายสก๊อต
สวยๆอ่ะได้ไหมพ่อวันนี้เอา
ทุนน้อยทุนน้อยสำหรับคนทุนน้อย
เอางี้แล้วกัน
ฮะ
โปรโมชั่นรีดฟรีแล้วกัน 400 บาท
รีดฟรี
นะ
พี่รีดฟรีไหม
อืม
รีดฟรีอะมารีดฟรีเฉพาะค่ารีดก็400 บาทแล้วนะคะกิฟหนึ่ง7,500 บาทเป็นงานหัวตู้งานหัวนะงานหัวแปลว่างานสวยเกือบทั้งลูก ทั้งลูกอะเอาง่ายทั้งลูกก็ได้
ว่าจะหยิบอยู่พอดีสีชมพูอะ
มันเข้าใกล้เกินนะกล้องอาทิตย์เกินไปบังเลนกล้องไลฟ์สด
โอ้โหที่รัก ไม่เป็นไรนี่นะ เธอมันสวยมันฉ่ำแบบฉ่ำมาก
ลูกค้าทำงาน
สวยมากนะคะป้ายนี้คือรับรองหาไม่ได้ลูกค้าหาไม่ได้ค่ะป้ายนี้นะจริง
เอ็กสปอร์ต
เพราะว่าตู้นี้เราเข้ามาเองมันมีตู้เดียว มันมีตู้เดียวนะคะตู้หัวมาค่ะสวยฉ่ำแบบฉ่ำเลยนะคะลูกค้า ฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ
ออกสีดำเยอะเลยกินนะ
โอ้โหโคตรลูกค้าชอบด้วยอะ
สวย เป็น layer
ลูกค้าดูนะ 7,500 บาทโปรโมชั่นรีดฟรี โปรโมชั่นรีดฟรีให้เลยนะคะรีดฟรีให้ โอ้โหพี่ฟันสวยหนูอยู่ไหนวะพี่แฟนพี่สุเขาอยู่ไหนวะ
พี่กันสวย
พี่ฟันสวยอยู่ไหนวะ เธอ หนูรีดฟรีนะพี่ปกติก็ไม่ได้รีดฟรีนะ
รีวิวนะรีดฟรี
งาน
กิฟรีวิวนะกิฟรีวิวนะรีดฟรีอ่ะกิฟรีวิวนะคะ กิฟรีวิว
อ๋อเหมาหมดเลยค่ะที่ฟรีใช่ไหมคะ
เอากล้าเหมาหมดแล้วรีดฟรีให้กล้าไหมล่ะ กล้าแล้วรีดฟรีให้ มันก็ไม่สามารถคีกับฉันเลยนะอีเนี่ยนะ ไป
เอวสูงนะลูกค้าดูดิ สวย
รีดฟรีส่งฟรีนะครับเนี่ย แย่แย่มาแล้วหนึ่ง
เฮ้อ
พี่ฟันสวยแย่มาแล้วหนึ่ง
เหมาหมดไหมล่ะราคา 7,500 รีดฟรีส่งฟรีไม่ได้พี่บอกผมได้ 6,500 เอง ผมได้ 6,500 พี่คือเหตุบาปแท้ คือเหตุบาปแท้ หยาดลองดิขาดทุนไหมลองบวกดิ
กี่ลูก
ทำหมดเนี่ยเอาดิล่ะพี่เขากล้าข่อยก็กล้า บวกดิ รีดฟรีส่งฟรีดูดิอะไร เข้าเนื้อเยอะปะวะ
เข้าเนื้อ
ใช่เข้าเนื้อเยอะเข้า
เข้าเนื้อทุกดอก
แล้วบอกว่า
รักกัน
กำไรอะ อันนี้สวยนะอันนี้เท่มากเลยดูข้างหลังเขา
ที่ไหนวะ เข้าเนื้อ
หลังไมค์มา
หลังไม้มากล้าไหม กล้าไหมมันเหลือไม่กี่ลูกป้ายนี้สวยจริงสวยจัดด้วย
งานสวยมากพี่
เหลือแค่
กี่ลูกอะ
ป้ายนี้สวย
ดู
สวยทั้งลูกด้วย
โคตรสวย
หัวผ้าทั้งลูกเอาพูดง่ายๆหัวผ้าทั้งลูก
พี่แกได้ไปแล้ว5 ลูกแกรู้อยู่
หัวผ้าทั้งลูกดิ
ไลลิซ่าที่ไลใช้คำว่าสวยโคตรเปลือง
ใช่ลายลิซ่าอะไรสวยโคตรเปลือกพี่ก็พูดอะไรพิมพ์อะไรพี่
ของเก่ายังขายไม่หมดเลยครับแต่ว่า
ขายในห้างแป๊บเดียวมาพี่ก็วิ่งรอบห้างไงวิ่งรอบห้าง
วิ่งรอบห้างอ๋อเหนื่อยก็เหนื่อย
ไม่ใช่ พี่แกวิ่งในห้างหลายที่โอ้
ไม่ดูขาดูขาของนางมีวงมีแหวกน่ารัก
เอาอันนี้ไหมล่ะเติมสต็อกก็เรียกเติมสต็อก เติมสต็อกพี่จ๋าเติมสต็อก
แต่สวยนะเสียดายนะ
สวยด้วยจริงกล้าเปล่ากล้าเปล่า
เสียดายนะ อุ้ย
นี่เอาแต่เดมแหลมมาเอาแต่แหลมแหลมมา กล้าไหม หนูบอกเลยว่ามันสวยไม่จริงนี่ไม่สั่งทีละ5-6 ลูก10 ลูกนะคะ สวยไม่จริงนะคะ นี่เป็นไง แรดเลสแมนตันแรดแมนตันวะ
แลนด์แมนแตน
เป็นไงพวกปังกะละมังกันเลยทีเดียวพี่น้องแหม ซื้อ5 ลูกขึ้นไปนะคะ 6,500 บาท 6,500 นะ ซื้อปีกก็ 7,500 นะจริง ใครอยากได้ยังไงคือทักมาแม่ค้าอาจจะจิบจิบลดให้นิดๆหน่อยๆตามอารมณ์แม่ค้าวันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีก็จะประมาณนี้นะคะอาจจะลดแหลมๆให้
แรกแจกแถม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะตรงนะต้อยนะต้อยใช่ไหมใช่ปะ ฮะ
ดูสี
สวัสดีนะต้อยนะคะเห็นไกลๆนะคะ หนูเห็นไกลๆนี่นะปักปึกแหลมเลิมมาเพียบ สายแก้วฝนตกนะคะเมื่อวานพายุเข้านี่วิ่งติ้วติ้วติ้วตอนนี้กระป๋องเข็มหายไปไม่ไปอยู่ไหน ยังหากระป๋องเข็มกันไม่เจอเลยนะคะ โอ้โห
โคตรสวย
ดี
ยุทธบาลไปไหนตัวกระเทิน
เธอ ตัวนี้สวยโอ้
เออดูขาดิอุ้ยหนูชอบกระเป๋าตรงนี้นะเห็นไหมเท่มากเลย
ชอบอ่ะ
ดูขานางดิ
ใครได้ตัวนี้ไปอ่ะ
ใส่ไม่ได้หรอกเธอ
ใส่เสื้อตัวเล็กๆน้อยๆนะ
ดูเอวด้วยจ้าดูเอวด้วยจ้า
28 30เนี่ย
นางสวยมากขาแม่งดีด้วย
เดี๋ยวกินข้าวร้านนี้นะต้อยบอก
จริง ขอบคุณค่ะ
อืม
หนูบอกเลยว่าสวยจริงพี่ นี่คือกิฟลิซ่านะคะกิฟลิซ่า ลิซ่าคืออะไรคือขากระบอกนะคะ ยังไงมันก็ต้องออกนะคะยังไงนางก็ต้องส่งเข้าประกวดอยู่วันอังค่ำนะคะ
ตัวนี้ ยังไม่เห็นตัวนั้นเลยนะ
นี่ส่งเข้าประกวดอยู่วันอังค่ำบอกเลยแหลม
มาอีกแล้วใช่ไหม
เยแหลมในตอนเป็นสาว
กระเป๋างาน
ใช่ปะลองงี้ป่ะนี่
งานโคตรเท่เลย
เด็ก
เอวสูงแบบ
สวยเปลืองค่ะใช้คำว่าสวยเปลืองโคตร จริงใช้คำว่าสวยเปลืองโคตรเลยนะคะที่รักดูงาน
ดูขา
สวย วันนี้จะรีวิวทั้งหมด4งานนะคะ บอกเลยมีแต่สวยๆนี่ผู้ชาย ลิซ่ากูจะขายแต่ผู้ชายอย่างเดียว
ลิซ่า ขาลิซ่าไปผู้ชายละจ้า
เออ ดีไหม ว้าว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 
ดูสีแสบตา
ว้าว พี่จ๋า
เมื่อคืนฝันเห็นแม่ยงใส่กระโปรงยีนยาวเลย
น้อง
ดูไลฟ์สดกระโปรงก่อนนอนแน่เลย
หนูละขำกิ้งเลย
เอาสีชมพูมา
สวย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 
แม่จะบอกว่าสีเห็นหนูสีอีกับสีชมพู
มันซื้อสีกะปิ มันแมนสีชมพู นี่ค่ะกระโปรงเอวสปอร์ตที่สวย ขีกะปินะคะกะปิ
นี่ตัวนี้
กะปิ สกอต สกอตชิฟ
สวยมากนะลูกค้า
ดูโคตรสวยอะลูกค้าดูดิ ดูนะสวยมากเลยนะคะลูกค้า
ตกเราแล้วหนึ่ง
ใครจะเอาโกยมะแบ่งครึ่งๆเฉพาะกิฟนี้แต่มันช่างยังไงวะ
เราช่าง 45
แบ่งให้ก็คือนับเท่ากัน
เริ่มเท่ากัน
นับเท่ากันลูกค้า แต่ลูกค้าต้องหามา คนละครึ่งก็คนละ 3,900 บอก คนละ 3,900
เขาบอกว่าแบ่งโกยกระสอบสามครึ่งกระสอบ3,900
เออครึ่งกระสอบ 3,900 เอาไหม เอาไหม เอ็งก็ชอบทำกันทำยังไงวะ ตัวนี้ใหม่กิฟเลยว่ะ
นี่อะ
โอ้ยฉันเห็นลายทหาร
นี่
สวย
ผ้าดีด้วยดูดิสวยมากแหวกขาด้วย
ฉันเห็นลายทหารเธอฉันเห็นลายทหารโอ้โหดูข้างหลังไอ้อันนี้คงไม่จำเป็นน่ะ
ไม่จำเป็นกับใคร ไม่จำเป็นกับใครอะไรดี
มันเป็น
อ๋อใช้งานไม่ได้นะคะ
เข็มหมุด
อันนี้ไม่ใช้งานไม่ได้ค่ะ
ใช่เข็มหมุดคนท้องค่ะ
ไว้ปรับเอวกางเกง
อ่ะ มันคือเข็มหมุด มันคือเข็มหมุดค่ะลูกค้า มันคือทหาร มันคือทหาร
ต่อไปดูหน่อย
ที่รักป๋ามันคือทหาร ดูดิทรงช่างด้วย
โอ้ยโคตรเท่อะตัวเนี้ย
ทรงช่างด้วยลูกค้า
สวยมาก
ดูดิ
แพงนะทหารทรงช่างอะ
จริงเอาอันนี้เก็บหน่อยเดี๋ยวเขาชูข่อยท้อง อ่ะ ใส่นี้เลยเผื่อได้ใช้งานเผื่อเวลาหา เข็มกงเข็มกลัด
ให้แม่แกะออกให้
นี่ สวยมากนะคะลูกค้านี่ โคตรแหลม ใครจะเอาครึ่งหนึ่งไหมครึ่งหนึ่ง 3,900 เอาไหม ครึ่งหนึ่ง 3,900
โอ้ยวันนี้จับนะ
ใครเอาครึ่งหนึ่งเดี๋ยวให้ครึ่งนู้นครึ่งนี้ไม่ให้ อย่างนะเอ้ยไอ รีดให้ด้วยค่ะพี่เอาบ่เอาบ่ เอากี่ลูกเอาหมดนี่บ่
กระสอบรีวิวรีดฟรีนะพี่
พี่เอานี่เหรอ
วันนี้สวย
เอากี่ลูกเอากี่ลูก
พี่เอากี่ลูกเอาให้ครบเลยหนูจะได้ให้พิเศษโอ้ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวก็ลดก็เลยนี่นะ
อยากให้ราคาพิเศษเลย
ทักแชทหาพี่เลยพ่อว่าพี่เขาเอากี่ลูกจะได้ให้พี่ก็พิเศษพิเศษหนูขออนุญาตเปิดนะคะ
รีวายปะ รีวายนั่นนะ
เพย์บอยของเพย์บอยจ้ะ ใช่ไหม
ไปเลย รีวาย
รับกี่ลูกดีครับรอบนี้
เออ
ลูกเดียวครับ ลูกนี้แหละรีบฟรี
รับลูกรีดฟรี
พี่กันเนาะ
ถัดไป
พี่กันเนาะกลัวที่ไหนอะไล่ไป
เอ้ย มือหนึ่งมือหนึ่ง
อ่ะพอละหนูรีวิวแค่นี้แหละจะไปงานอื่นต่ออ่ะงานอื่นต่อเนาะอันนี้ของพี่เขาละไปหางานอื่นต่อไหม ไปงานอื่นไหมเดี๋ยวพี่เอาอีกพี่ค่อยโอนทีเดียวหลายๆงาน เนาะกระโปรงด้วยหนูบอกกระโปรงสวยวันนี้หนูใส่มาแล้วด้วยหนูไปถอดออก <laughs> พี่ฟังดีๆนะหนูใส่มาแล้วนะแล้วหนูก็ไปถอดออกเพราะทำไมหนูเตี้ยจัง
อะไรไม่ ปอมไปหน้าแล้ว
พี่ฟังดีๆ
ลูกค้าคะ
พี่รีวิวนะได้ค่ะพี่เอาตัวรีวิวไปเลยหนูเอาตัวรีวิวให้ได้หนูคงไม่แกะกระสอบไปให้ พี่อ่ะหนูให้ดูก่อนมา ต่อเลยไหมต่อเลยไหมไม่ต้องปิดหรอกมั้งพี่ลอง
หนูตัด
ตัดไลฟ์มาที่รักมาตัดไลฟ์ตัดไลฟ์ตามมาตามมา